ก็สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ ก็ลอตโต้ได้เปลี่ยนรางวัลสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เป็นเจ้าหนูนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วครับ Magic Hamster นะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ที่มี status ค่อนข้างสูงครับ เดี๋ยวเราไปดูในสมุดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ ความเร็วก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ป้องกันจะน้อยนะครับ
เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ
เห็นไหมครับ ตัวนี้เลือดเยอะนะครับ แมวซุกซน ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับ battle มากๆครับ วันนี้นะครับก็มี hope อยู่ ยี่สิบ ดอกนะครับ ก็สุ่มเกลือไปก่อนครับ โลโลยังไม่ได้นะครับ ตั้งแต่มานะครับ ถามว่าจะเอาได้ไหมครับ เอาได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ครับ รายาจกครับ ครบแล้วครับพันห้าครับไอ้พันสองร้อยห้าสิบนะครับ ไม่ออกเลยนะครับ เกลือจัด โอ้โห อือหือ เกลือมากครับ อีกสิบดอกนะครับ โอ้โห จะเหลือไว้สามสิบดอกนะครับ เก็บไว้ ทำไมคนอื่นก็ออกดีจังอ่ะ อืม พอครับ ก็ไม่ได้นะครับ เกลือมากครับ ก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากหานะครับ ต้องบอกตรงๆครับว่าตัวนี้ค่อนข้างโหดจริงๆครับ เพราะว่าตัว skill นะครับ เหมาะกับ battle มากครับ ไม่เหมาะกับการลงดันนะครับ แต่ก็เอามาลงดันได้นะครับ ก็ด้วยที่อัตราแปลงธาตุนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้หนูนะครับ มี damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ไปดูในส่วนของ skill นะครับ ก็นี่ครับ การโจมตีนี้จะเพิ่มเป้าหมาย เท้าต้องห้ามคือใบนะครับ ใบห้ามใช้ item ต่างๆนะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะปิดผนึกเป้าหมายนะครับ สองรอบก็ทำให้เป้าหมายทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะห้ามเดินนะครับ เท้าต้องห้ามครับ สามครับ เพิ่มความเสียหายธาตุบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็อัตราแปลงธาตุบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no
คือได้ยกทีมนะครับ ในระยะ หกร้อย นะครับ
I might grab a bat, I don't
สี่ครับ นอกจากนี้เพิ่มอัตราคิ สิบเปอร์เซ็นต์ สลาย สิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณ บัฟนี้ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ มีผลหนึ่งรอบ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ในส่วนของสกิลติดตัวนะครับ ก็จะสะสม stack นะครับ เมื่อ stack นะครับ ครบก็จะ heal นะครับ ฟื้นฟูเลือดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับหนูนะครับ ก็หากเพื่อนๆนะครับ ได้ตัวหนูแฮมสเตอร์แล้วนะครับ ก็อยากจะอัปเกรดให้มันเก่งขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับในร้านค้านะครับ ก็จะมีในส่วนของ Angel Slime นะครับ เพิ่มเลเวล สลามแห่งพลังนะครับ ปลุกพลังนะครับ ปีศาจไฟทักษะนะครับ ในการอัพเลเวลสกิลนะครับ ก็ตัว Angel Slime นะครับ ก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ หนึ่งหมื่น จุดนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ คูปองนะครับ ขาย สิบห้า ตัวนะครับ ปีศาจไฟทักษะนะครับ ก็เป็นการอัปเกรดสกิลสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ตัวละ สองพันแปดร้อย คูปองนะครับ และก็สลามแห่งพลังนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คูปองนะครับ ในส่วนของตราสัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ ก็ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูปองนะครับ ก็ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีสัตว์เลี้ยงที่ต้องการอัปเกรดนะครับ แต่ค่อนข้างจะ ราคาแพงนิดนึงนะครับ
I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.